เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มน้อยหน้าใสที่มีความสามารถรอบด้านสำหรับหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปี ริว รวินทร์ โกวิทวณิช นักร้องนำวงพาราเมาท์ วงดนตรีน้องใหม่ที่มีสมาชิกในวงกว่า ยี่สิบ คน ที่มารวมตัวกันสร้างความฝันของตัวเอง และเป็นวงดนตรีน้องใหม่ที่กำลังมาแรง มีคอนเสิร์ตแน่นตลอดทั้งปี โดยล่าสุดกับคอนเสิร์ต สาม วันติด PARAMOUNT Weekly Schedule ที่วัดไผ่ล้อมวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม จังหวัดนครปฐม Bangna Street Performance ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ที่เซ็นทรัลบางนา และล่าสุด ยี่สิบแปด ตุลาคม ที่ Siam Walking Street โดยหนุ่มริวและเพื่อนสมาชิกในวง ขนเพลงเพราะๆไปขับกล่อมให้แฟนๆเพลง ได้ฟังกันอย่างสนุกสนาน โชว์ศักยภาพด้านดนตรีกันอย่างอิ่ม เรียกเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดกันแบบสนั่น งานนี้ทำเอาหนุ่มริวและเพื่อนๆในวง ต่างเป็นปลื้มไปตามๆกัน
ด้วยความที่ริวเพิ่งเข้าวงมาแรกๆก็แบบมีความตื่นเต้นบ้างอะไรบ้างเพราะว่าแบบเหมือนเพิ่งเพิ่งแบบรู้จักพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวงด้วยก็เลยแบบตื่นเต้นครับแล้วพอมาได้เล่นแบบ space ใหญ่ขนาดนี้ก็แบบก็จะมีแบบตื่นเต้นบ้างอะไรบ้างอาจจะแบบเสียงหลุดบ้างอะไรบ้างก็ นั่นแหละครับ ก็จะเป็น list ตามที่วงจัดสรรมาให้เลยครับก็จะตามที่ได้ฟังไปเมื่อกี้เลยครับก็จะมีเพลง อะไรนะหรือ มีพวกใกล้มีพวกเคลิ้มมีไม่บอกเธอมีอะไรหลายๆอย่างเลยครับผมที่แบบทางวงแบบจัดสรรมาให้ครับครับก็เอาจริงๆคือมันเหมือนแบบเป็นช่วงที่เราเล่นคอนเสิร์ตติดกันสามวันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะต้องแบบต้องเขาเรียกว่าอะไรนะต้องวอร์มเสียงทุกวันแบบดูแลตัวเองดีๆถึงแบบกลับบ้านนอนดึกบ้างแต่ว่าแบบตื่นมาก็ต้องวอร์มเสียงกินข้าวให้มันแบบเข้าเหมาะกับเสียงที่สุดครับ โอ้ เออเอาจริงๆครั้งนี้ที่กับพาราเมาไม่ใช่ครั้งแรกครับแต่ก็มาสยามครั้งแรกครับก็เต้นจนตื่นเลยครับ เออก็ถือว่าตื่นเต้นพอสมควรเลยครับเพราะว่า ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้เพราะว่าแบบเมื่อก่อนริวก็เคยเล่นที่สยามแต่ว่าแบบไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้ก็ตื่นเต้นครับ ก็เอาจริงๆก็ด้วยความที่ริวมาลองครั้งแรกถ้าถามว่าปลดปล่อยไหมก็ปลดปล่อยครับเพราะว่าเหมือนครั้งแรกด้วยก็เลยแบบตื่นเต้นด้วยอะไรด้วยแต่แบบพอรู้สึกว่าอันไหนที่เราทำไม่ดีก็แบบปล่อยมันออกไปส่วนอะไรที่ดีก็เก็บไว้แล้วก็รอบหน้าทำต่อให้มันดีขึ้นครับ เอ่อจริงๆริวเป็นนักร้องนำครับแล้วก็ส่วนแบบเบื้องหลังวงถ้าแบบช่วยอะไรได้ก็จะช่วยแบบยกของหรือแบบแนะนำอะไรได้ก็แนะนำกันครับผม อ๋อก็ตอนนี้นะครับมีซีรีส์เรื่องกตาธิฐานนะครับที่กำลังรอ on air ครับผมแล้วก็จะมีพวก อะไรนะตอนนี้มีภาพยนตร์เรื่อง Achilles Curse ครับที่เคยเข้าเข้าโรงไปแล้วครับ แล้วก็ฝากติดตามเหมือนเดิมเลยครับวงพาราเมาของพวกเราด้วยครับก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆครับผมริวเล่นเป็นหม่อมเจ้ารัชชานนท์ครับผมจะเหมือนแบบเล่นไปใน part ของอดีตที่แบบเป็นหม่อมเจ้า ก็รู้สึกว่าค่อนข้างท้าทายตัวเองดีครับ เพราะว่าไม่เคยเล่นแบบบทนี้เหมือนกันครับ เอาจริง ๆ ถ้าในอนาคตริวยังไม่แน่ใจครับ แต่ว่าถ้าตอนนี้ริวก็เรียนเรียนตามที่แบบริวเรียนทุกวันเลยครับ พอเสร็จปุ๊บก็จะแบบมีซ้อมละครบ้างเพราะว่าเหมือนแบบเอาจริง ๆ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ริวจะมีเล่นละครแล้วครับ ก็เลยแบบซ้อมละครทุกวันแล้วพอตกเย็นก็คือไปอยู่กับเพื่อนๆวงพาราเมาท์ครับไปซ้อมต่อใช่ครับ มันก็จะวนอย่างนี้ครับช่วงนี้ แต่ก็เดือนหน้าก็น่าจะวนอย่างนี้เหมือนเดิมครับผมก็มีซ้อมละครบ้างซ้อมวงบ้างอะไรวนๆกันไปครับ อย่างที่ริวบอกเลยครับ ก็คือริวจะมาตื่นมาเรียนทุกวันไม่ไม่ลาครับ ก็คือมาเรียนตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงสี่โมงเสร็จปุ๊บซ้อมละครถึงหกโมงแล้วก็ไปซ้อมวงต่อถึงสามทุ่มครับบางวันก็สี่ทุ่มก็ฝากซีรีส์เรื่องกตาธิฐานด้วยนะครับ ที่ริวเล่นเป็นหม่อมเจ้ารัชชานนท์นะครับจะ on air วันไหนก็ติดตาม ไอ จี ริวได้เลยครับผมแล้วก็ต่อไปจะเป็นละครเวทีนะครับ เรื่อง Magic Tavern ที่จะเล่นในวันที่ สามสิบเอ็ด นี้เล่นที่ Auditorium ชั้น แปด สยามสเคปครับ แล้วก็วันที่ สิบหก กับ ยี่สิบสาม นะครับละครเวทีเป็น musical เรื่องซิลาโนครับ เล่นที่หอศิลป์ครับ ฝากติดตามได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราทั้งหมดนะครับ Paramount Band ครับ ไอ จี Paramount underscore band underscore ครับผม แล้วก็ ไอ จี ริว ยี่สิบสอง X R E W ด้วยครับ